ครับเมื่อกี้หลังจากซื้อ กระถางต้นไม้นะครับก็ เลย แวะมาหากาแฟกินที่ร้าน รีสอร์ทคุณภูมินะตรงนี้เป็นร้านอาหารเป็นมีกาแฟสดแล้วก็ เป็นรีสอร์ทด้วยนะฮะ ย้อนแสงนะ เนี่ยครับเมื่อกี้ ที่แรกว่าจะไปซื้อกระถาง นะครับ ได้เป็นน้ำพุมา ตรงนี้ห่างจากหลังสวนไปกิโลนะฮะ ขึ้นไปทางกรุงเทพมหานครรีสอร์ทคุณภูมิ นั่นคือ ร้านกาแฟสดนะ ส่วนนี้เป็นร้านอาหาร นี่ครับ บรรยากาศด้านในรีสอร์ทนะฮะนี่มันจะเป็น หุบลงมาแบบนี้เลยนะฮะ ถาม พนักงานเมื่อกี้นะครับ หลังละ550นะฮะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็น modern นะครับ แล้วก็แบบที่เป็นไทยๆลักษณะแบบนี้ พนักงานบอกว่า หลังละ550กี่คนก็ได้นะครับต่อคืนแต่ผมว่าคงจะนอน ไม่เกิน3คนนะครับได้ไม่เกิน3คนถ้าดูขนาดของที่พักแล้วนะฮะ นะฮะ ถ้าหลังแบบนี้น่าจะกว้างสักหน่อย นะครับนู่นดูฮะร้านอาหารอยู่ด้านบนนะฮะร้านอาหารอยู่ด้านบนแล้วก็ ฝั่งโน้นเป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ ที่พักก็จะลงมาทางด้านล่าง ตรงนี้ก็ประมาณ ฝั่งนี้3นะครับ6 9 11 12 12ห้องนะ12ห้อง ไม่ได้มาพักนะมากินกาแฟแต่ว่าเห็น บรรยากาศดีๆก็เลย ลอง ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ <coughs> เนี่ยฮะต้องเดินขึ้นมา มีห้องน้ำนะฮะ ป้ายห้องน้ำน่ารักดีนะของผู้หญิง ของผู้ชายนะ ตรงนี้เป็นออฟฟิศ สำหรับจองห้องพัก550ต่อหลังก็ไม่แพงนะ เนี่ยครับอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะครับทางขึ้นกรุงเทพ โอเคนะครับ หากาแฟทานก่อน